สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุน ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ วันนี้กุ้งแช่จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงชะตาในเดือนเมษายนปี 2560 นะคะค่ะยังไงก็ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe แทนค่าครูให้กุ้งด้วยนะคะขอให้ไพ่นะคะช่วยทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะ ทางเรื่องการเงินการงานความรักนะคะ โอเค สามดาบนะคะ The Magician นะคะ สี่เหรียญค่ะ พระราชาไม้นะคะ หกถ้วยค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ อัศวินถ้วย The World นะคะ โอเคแปดเหรียญค่ะ เรามาดูเรื่องการงานของชาวราศีเมถุนกันนะคะ การงานของชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวราศีเมถุนนะคะอาจจะต้องแลกนะแลกความเหนื่อยนะคะความพยายามความเหนื่อยที่ทำไปที่ลงทุนไปกับงานนะแลกมากับงานที่มั่นคงขึ้นเงินที่มั่นคงขึ้น โดยเฉพาะงานที่เป็นองค์กรใหญ่ๆนะคะหรือว่างานที่เกี่ยวกับการติดต่อต่างประเทศอะไรนะเดือนนี้จะดีมากงานที่ใช้ความสามารถเฉพาะทางนะคะ นะจะดีเขาเรียกว่ามันจะก้าวหน้าแล้วมันก็จะมั่นคงขึ้นนะคุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินมากขึ้นในเดือนนี้สำหรับบางท่านนะคะอาจจะ ที่ยังแบบต้องการจะ ย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนงานเนี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะกลับไปทำงานที่ทำงานเก่าที่คุณเคยทำนะคะ ก็ทำได้นะแล้วก็เรื่องของการทำงานเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยลดเรื่องของความแข็ง นะในเรื่องของความคือคุณเป็นคนที่เก่งบางทีคุณอาจจะ เขาเรียกว่า แข็งไปไม่ได้อ่อนน้อมมากอะไรเงี้ยหรือบางท่านที่อ่อนน้อมหรือว่าอ่อนโยนอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่ ไม่แข็งกระด้างอะค่ะอยู่แล้วก็ดีเพราะว่าการที่คุณใช้ความอ่อนโยนนะใช้ความนุ่มนวลเนี่ยเข้าใช้ในการทำงานหรือกับทุกเรื่องเนี่ยมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะสำหรับท่านที่รู้สึกแบบมีปัญหาอุปสรรคผ่านไม่ได้สักทีอะค่ะไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยใช้ความอ่อนโยนใช้ความสุภาพนะอย่าแข็งเข้าใส่หรือว่าใช้ความรุนแรงแก้ปัญหามันจะยิ่งแย่นะคะอย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงให้คุณใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนโยนใช้ อย่างที่มุกบอกค่ะมันจะทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ง่ายดายมากขึ้นนะคะในเรื่องของการงานหรืออีกในนึงอ่ะก็หมายถึงแบบว่าคุณอย่าไปงัดข้อ กับคู่แข่งเหรอ ให้เราแบบทำดีเข้าใส่อ่ะจะดีกว่าถ้าเราไปเหมือนแบบยิ่งไปพูดจารุนแรงยิ่งไปทะเลาะยิ่งไปงัดกันอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแย่ค่ะนะคะแต่ถ้าคุณโอเคคุณดีใส่อ่ะคุณพูดดีใส่คุณอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาอ่อนหวานสุภาพหรือคุณลดความแข็งลดความดื้อของคุณลงอ่ะ ทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นนะคะในเดือนนี้นะ แล้วมันก็จะได้มาซึ่ง ความมั่นคงความก้าวหน้านะแต่ก้าวหน้าในที่นี้อาจจะไม่ได้ก้าวกระโดดนะคะมันจะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นค่อยๆมั่นคงขึ้นนะ ค่ะ แล้วก็คุณก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะในเดือนนี้สำหรับบางท่านหรือท่านที่แบบทำงานเกี่ยวกับการเดินทางติดต่อต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือดี สำหรับท่านที่ไม่ได้ติดต่อหรือว่าเดินทางก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะในเดือนนี้นะคะ สำหรับเรื่องของการเงินค่ะ การเงินในเดือนนี้นะคะ เงินที่คุณได้มานะอย่างที่บอกว่าการเงินเนี่ยมันจะดูมั่นคงขึ้นในเดือนนี้ก็มาจากเรื่องของการงานนะคะหมายถึงว่า สำหรับท่านที่ต้องทำยอดขายหรือว่ามีกิจการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเงินมันก็จะดูแบบเข้ามาแบบ โอเคมากขึ้นไม่ค่อยสวิงมากเข้ามาแบบมีเงินเข้ามาให้เก็บมีเงินเข้ามาให้ เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะนะมันไม่ได้เข้ามาแล้วไหลออกอย่างที่เคยเป็นนะคะมันจะรู้สึกว่าเงินเข้ามาแล้วมันมีการเก็บมันมีเงินก้อนเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายหมุนมากขึ้นนะแต่ว่าถามว่ามีแบ่งออกมีการจ่ายออกไปไหมก็มีเพราะว่าเงินเข้ามาเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งถูกจ่ายออกไปแต่มันก็ยังมีเก็บมันยังมีเก็บมันเลยทำให้รู้สึกว่าการเงินมันดูมั่นขึ้นเริ่มมี โอกาสในการเก็บเงินมากขึ้นนะคะในเดือนนี้นะซึ่งเงินก็มาจากงานนั่นแหละนะคะ ก็ยังไงก็ใช้เงินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินนะให้คิดก่อนที่จะใช้เงินให้ควบคุมค่าใช้จ่ายนะแล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงในการเงินคุณจะมีเงินเก็บ นะคะ อย่างบางท่านอาจจะแบบใช้เงินไม่ค่อยคิดเงี้ยคิดกันนิดนึงระมัดระวังในการใช้เงินแล้ว นะคะมันจะดีขึ้นเพราะว่าการที่คุณแบ่งออกไปจ่ายอ่ะคุณควบคุมได้นะคะเพราะเงินมันเข้ามาค่อนข้างดีแต่ถ้าใช้ไม่ระวังมันก็หมดเช่นกันนะคะ โอเคเรามาดูเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความรักสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดในเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่าได้ยินข่าวหรือ ได้เจอหรืออาจจะหมายถึงการกลับ ไปหาคนรักเก่าอะค่ะนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับไป นะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้สึกไม่โอเคกับคนนี้นะถึงได้เลิกลากันไปหรือว่าถึงได้ห่างกันไป นะคะแต่ว่าเนี่ยในเดือนนี้เขาจะส่งข่าวกลับมานะ อาจจะได้ยินข่าวเขาจะกลับมางอนคุณก็ได้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้แต่ในการกลับไปครั้งนี้ ไพ่ก็แนะนำว่าขอให้คุณน่ะใช้ความอ่อนโยนอย่างที่คุณบอกนะคะราชสีห์นะยอมทุกอย่างนะถ้าเราใช้ความอ่อนโยนนะหรือเรารู้จักพูด นะคะรู้จักพูดรู้จักใช้คำพูดที่ดีอ่ะ เขาก็จะ ความรักมันจะโอเคนะคะความรักมันจะเป็นไปได้ดั่งใจที่เราต้องการนะแต่ถ้าเราแข็งเราดื้อเราไม่ยอมอ่ะมันก็มีแต่ แตกหักโอ้มันจะทำให้ มีเรื่องหงุดหงิดหัวใจอาจจะหมายถึงการมีปากมีเสียงหรือว่ามันไม่โอเคเลยอะแต่ถ้าคุณใช้ความอ่อนโยนนะเข้าไปดูแลเข้าไปพูดคุยกับเขาดีๆนะคะเขาก็จะดีมากซึ่งคนที่คุณจะเจอหรือสำหรับบางท่านอาจจะหมายถึงว่าจะพบรักนะอาจจะพบรักใหม่ก็ได้อาจจะไม่ใช่รักเก่าอาจจะเป็นการพบรัก นะคะจากการเดินทางนะก็ได้นะคะก็เป็นความรักที่ดีนะเป็นความรักที่ ไม่ใช่ลุ่มหลงอะค่ะเป็นความรักที่ มีการไตร่ตรองมาแล้วว่าเอ้ย ชอบคนนี้เพราะอะไรยังไงไม่ใช่เขาไม่ได้มาเล่นๆดีกว่าคนนี้มาแบบดูจริงจังนิดนึงนะค่ะคนที่เข้ามาก็อาจจะมีลักษณะเหมือนเข้ามาหลายคนนะถ้าไม่ใช่คนในอดีตก็คือคนใหม่นี่แหละ นะคะอาจจะมีลักษณะที่ จะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะนะจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันมีลักษณะนิ่งๆนะคะ นะนิ่งๆพูดจาอ่อนหวานนะคะก็ได้นะคะลักษณะนี้ มีเกณฑ์เจอจากการเดินทางหรือจากคนรักเก่านะคะลองดูคนในอดีตนะเขาจะเข้ามา ค่ะ โอเคเรามาดูความรักสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะในเดือนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า ความรักของคุณเนี่ย มัน ไม่ค่อยโอเคนะมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณผิดใจกันนะคะอาจจะมี สิ่งที่เข้ามาทำให้คุณแบบรู้สึกไม่โอเคอะนะอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึก ไม่โอเคเข้ามาทำให้คู่ของคุณเนี่ย ขุ่นข้องหมองใจกันหรืออะไรก็ตามแต่จะบอกว่าเขาทำอะไรคู่คุณไม่ได้นะจริงๆอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอาจจะหมายถึงเพื่อนอาจจะหมายถึงคนใกล้ตัวค่ะเพราะว่าเนี่ย แว่นตากับมีดเห็นไหมมันเป็นลายเดียวกันมันคือคนที่คุณรู้จักคนที่ใกล้ตัวคุณนั่นแหละอาจจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ในนาที่นี้อาจจะเหมือนกับเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคกับคู่คุณสักเท่าไหร่หรืออะไรก็ตามนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาเขาเรียกมันไม่ได้ส่งผลสำหรับคุณเห็นไหมคือมีดปักหลังอะเนี่ยเขาอาจจะใช้คำพูดทิ่มแทงคำพูดไม่ดีทำให้คุณรู้สึกไม่ดีทำให้คู่ของคุณรู้สึก ไม่โอเคผิดใจกันหรืออะไรอะแต่เห็นไหมมีดปักแล้วคุณยังยืนได้นะไม่ล้มและยังหันไปมองมีดด้วยมันหมายความว่า ปัญหาครั้งนี้มันเข้ามาทำลายความรักของคุณไม่ได้ค่ะเห็นไหมความรักของคุณยังอบอุ่นดีอยู่นะถ้าคุณยังเข้าใจกันนะคะอย่างที่บอกก็ยังยืนยันอยู่ว่าเดือนนี้ขอให้ลดความแข็งกระด้างให้ใช้ความอ่อนโยนนะมีปัญหาอะไรให้พูดจาพูดคุยกันดีๆนะคะ ความรักของคุณมันยังดียังอบอุ่นอยู่เหมือนเดิมปัญหาอะไรมันก็เข้ามาทำไม่ได้มาทำอะไรคู่ของคุณไม่ได้นะคะ แล้วก็คู่ของคุณก็มีเกณฑ์นะที่จะไปเดินอาจจะหมายถึงเดินทางมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวไป เที่ยวไป ไปเติมความหวานให้คู่ของคุณบ้างนะปัญหาที่มันเข้ามาทำร้ายจิตใจหรือทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจมันก็จะลดลงไปนะคะ ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นได้ประสานสายความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะได้มีการ อ่อนหวานพูดจาอ่อนโยนเนาะอ่อนอ้อนกันนิดนึงนะคะอย่าแข็งนะให้ลดความแข็งลดความ กระด้างลงนะคะแล้วความรักของคุณจะดีขึ้นดูสุขภาพของชาวราศีเมถุนค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ให้ระวังเรื่องของ อวัยวะสืบพันธุ์อาจจะหมายถึง กระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ได้นะอาจจะหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับตรงนั้นนะคะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะอั้นฉี่หรือคุณอาจจะ เกี่ยวกับช่วงบริเวณช่องท้องช่วงล่างค่ะช่วงนี้ยังไงระมัดระวังนิดนึงแต่ก็ดูแล้วไม่ได้อันตรายมากนะคะแต่ก็ระวังหน่อย นะคะสำหรับบางท่านอาจจะแบบปัสสาวะบ่อยสำหรับบางท่านอาจจะเป็นโรค อะไรเกี่ยวกับ บริเวณช่องท้องอะค่ะนะคะลองไปตรวจเช็คดูก็ได้ถ้าหมายถึงท่านเป็นกังวลอยู่แล้วแล้วไพ่ขึ้นเตือนมาอย่างเงี้ยก็ไปตรวจเช็คนิดนึงนะคะ